ดูดูนะเดี๋ยวผมเล่ามันแน่คุยอะไรสัตว์ไอดีเอ็มกากไอเด็กบอสไม่กูค้างไหมสัตว์เก่าหรืออะไรสัตว์
ต้องเอาปืนยิงเท่านั้นนี่
ต้องเอาปืนยิงต้องเอาปืนยิง
ไอ้ ว้าวว้าวสวัสดีครับ
เลือกเกินด้วย
ไอ้ดีดีอย่ามายุ่งกับปลากูดิ
อย่าไอวาเลนอย่าไอวาเลนอย่าป้ากูไอ้สัตว์
ตามหาวาเลนจีซี
ไอ้นี่ก็พอ
โอ้ เฮียพีเฮียพีไอ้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 นี่เฮียพีตบเด็กนี่หว่า
ไอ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 พีนี่มัน
ใช่เฮียพีตบเด็กวะ
ไอพีมันเปลี่ยน
เฮียพีเฮียเฮียเฮียพีบอกเฮียอูอย่าอย่าเพิ่งบอกใครถูกปะ
มันชื่อพีคอกอ่ะมันชื่อพีคอกอ่ะมันบอกอย่างเงี้ย
ฮะเฮียพีเฮีย
ไอ้เฮียมันแทงกูอ่ะ
ไม่แล้วเฮียพีบอกเฮียอูอย่าเพิ่งบอกใครถูกปะ
ไม่ มันมันแทงกูเสร็จมันบอกมันแทงเล่นแล้วกูว่าขอค่า
รั่วอะไรเนี่ยมึงรั่วปะเนี่ย
ยาหน่อย
ไม่เฮียพีจะหักกับเฮียอูไหมเนี่ยถ้าผมบอกไปเนี่ย
ไม่แล้วทีนี้มันก็บอกว่างั้นผมขอแทงให้ตายเลยดีกว่าแล้วชุบขึ้นมา เดี๋ยวมันพูดเลย
โอ้โหแล้วมันก็แทงเลยนะ
เจพีแม่งของแท้ว่ะเฮีย
โอ้โหแล้วเฮียทำไง
ล่อแม่งเลย
โอ้โห แม่งนิสัยไม่ต่างจากเฮียอูผมเลยว่ะ
กลับละกลับละ
แล้วโอซีพี่เขารุ่นใหญ่จะโอเซีย
หนึ่งสองสามห้าน้อง
ไอ้เฮียเลดเป็กเลดเป็กเลดเป็ก
ครับพร้อมนะครับได้มันเหตุมาเยอะนะ
ไอ้ดีมึงจะออกเจียวโน่เสียอะไรผมก็ปั่นไปงั้นแหละครับผมไม่ออกหรอกเจียวโน่ผมก็ตังไว้กินขนมเนี่ยแหละ
เรามีปืนพัดอยู่สามกระบอก จับปืนสามอีกเต็ม
เราเออเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเล่านะครับคนดูรอเลยครับเดี๋ยวผมจะเล่านะคนดูรอดูนะเดี๋ยวผมเล่ามันแน่
ถึง
ดูดูนะเดี๋ยวผมเล่ามันแน่ดูดูนะดูนะ
สไนเปอร์
เอาบุ๊กซีแล้วเหรอพี่สาธุ
พี่ตามมีของเหลือไหมครับๆพี่ตามมีของเหลือไหมครับ
เอาดี
ของของอยู่กับยายยายกำลังตีอยู่
ปลาละครับ
โอเคแล้วถ้าตายยายติดนี่หลานได้ไหมครับ
ได้เดี๋ยวบอกให้
ไม่แต่หนูเป็นลูกนะหนูหนูเป็นลูกนะทำไมหนูไม่ได้ก่อนหลานล่ะ
ใช่ใช่หนูกับจูดี้อ่ะ
หนูเป็นลูกป้า
ไม่พี่สาธุตีทีตีทีติด
สิบเอ็ดทีครับ
เฮ้ยเขาจะเข้าเฮ้ยฮัลโหลเขาเตรียมผู้ชนนะ
มีกระสุน
เขาเตรียมผู้ชนนะเขาเขามายืนกลาง
หนึ่งสองสี่สามหนึ่งสองสี่สาม
เฮ้ยพี่บ้านขอปืนก่อนนะพี่บ้าน
พี่ตีพี่ตีพาไปห้าทีแล้วไม่
ครับละห้าใบสัตว์ก็เพิ่มอีกห้าใบจะเป็นเฮียอะไรครับ ก็ใส่กันไปเฮีย คำว่าห้าใบอ่ะ
ไปไปดิ
กูขอด่าคำหนึ่งนะเพิ่มห้าใบกูขอด่าคำหนึ่ง
ปัญญาอ่อนยายายา
ไม่มึงฟังกูนะทำไมเราไม่ด่ามันวะด่ามันให้มันอารมณ์เสียแล้วมันก็ด่าเราคืนถูกปะแล้วเราด่ามันแค่คำเดียวแล้วถ้ามันด่าแล้วเออแล้วถ้ามันด่าเราจนเหลือใบเท่าศูนย์ก็คือกูก็คือฮีโร่อะเอาง่ายๆนะ
ถูกเพื่อนถูกทำเลยเพื่อนทำเลย
อ่ะคุณดูว่าไงครับอ่ะถูกไหมล่ะ
ด่าเสร็จน่าจะออกแก๊งเลยอ่ะ
อ่ะถูกไหมล่ะ ไอ้หลุยไอ้หลุยไอ้หลุยไม่ไอ้หลุยไอ้หลุย
โอเลงด้วยนะถ้ามันด่าหรือมันเล่าอะไรอ่ะ
ไม่ไอ้หลุย อุ้ยไอ้ไอ้ถ้าเราเราด่ามันก่อนคำหนึ่งดิให้มันหัวร้อนอ่ะแล้วเดี๋ยวมันจะด่าเราแบบยับยับไปเพื่อน
อย่าอย่าอย่าไม่ไม่อ่ะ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 โอ
คุยอะไรสัตว์คุยอะไรสัตว์ไอดีเอ็มกากไอดีเอ็มกาก
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ตาย ตาย
ตายตายตายเพื่อน
ไม่ค้างไม่ค้างหรอกครับมันไม่มีหรอก โหลไอ้ดีมเฮดไม่กูค้างไปดีมเฮด ไอ้ดีมเฮดไอ้ดีมเฮดไม่กูค้างปะ ไอ้ดีมเฮดไม่กูค้างปะไอ้ดีมเฮดไม่กูค้างปะตอบกูดิตอบกูดิสัตว์ไม่ตอบอ่ะไม่กูค้างไหมกูถาม ไอ้เคียบอสไม่กูค้างไหมไอ้เด็กบอส ไอ้เด็กบอส ไอ้เด็กบอสไม่กูค้างไหมสัตว์ เด็กบอส
ชุบแล้วชุบชุบใครชุบชุบกินนะชุบกินโจลินโจลิน
เฮ้ยทำให้ทำให้
แค่เลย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 ไม่แค่เลยแค่เลย
ฮะ เป็นเฮียอะไรเก่าหรืออะไรสัตว์ มึงติดเก่าเหรอ มึงติดเก่าเหรอ มึงติดเก่าเหรอ
นี่ทำให้เพื่อน
มึงติดเก่าเหรอมึงติดเก่าเหรอ ตายตายตายแล้วตายแล้ว มึงติดเก่าเหรอ มึงติดเก่าเหรอ เฮ้ย มึงติดเก่าเหรอไอ้สัตว์ มึงติดเก่าเหรอ ไม่ให้กูซ้ำดีๆเหอะให้ให้กูซ้ำดีๆเหอะ โอ้น่ะไอ้หลุยเนี่ยเหมือนโอ้โห เฮ้ยไอ้
ปืนยิงก็ได้ปืนยิงก็ได้เอาปืนยิงก็ได้ตายวงถ้าทำไม่ตายอ่ะ
เออเดี๋ยว
ปืนยิงก็ได้ ปืนยิงก็ได้เอาปืนยิงก็ได้ไม่ต้องซ้ำ
ปืนยิงเลยปืนยิงเลยเออ
ปืนยิงก็ได้
มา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 
เออคุยอะไร
เอาปืนยิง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 ทำไม่ตายทำไม่ตายมุมนี้มันตัวยืนพี่พี่รอปืนยิงเอาปืนยิง
มันไม่ตายเขาไม่ตายเขาไม่ตาย
มุมนี้ไม่ตาย
ปืนยิง
เอาปืนยิงเอาปืนยิงเอา
มุมนี้มันต้องเอาปืนยิงเท่านั้นนี่
มันต้องเอาปืนยิงต้องเอาปืนยิง
มัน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 ซ้ำไม่ได้
เกณฑ์เอาปืนยิงเลยมุมนี้อย่าเกณฑ์
เกณฑ์ขึ้นมานี่
ตัว
ยืน
ตัวยืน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 
มันมันนี่ตัวยืน
สะใจ
เลือดไหลแล้ว
สวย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 ไอ้มึงไอ้หลุยมึงรู้มุมอะไรอย่างงี้ด้วย
เออกูยังยังไม่รู้
ไอ้หลุยมึงเก่งขึ้นนะเนี่ย ตั้งแต่ไปฝึกมาเนี่ย
เล่นแต่ปืนเล่นอาวุธ
นี่นี่
ถ้าปืนจริงกูว่ากูว่าน่าน่าจะไม่เหลือตับไตอ่ะไอ้เหี้ย จมดินหมดอ่ะมุดดินหมดอ่ะไอ้สัตว์ยิงขนาดนั้นอ่ะไอ้เหี้ยนึกว่างานบวช
ไม่มีครับ
เร็วเร็วเร็ว
คุยเสียดายของจัดเอา
กูไม่มี
ฟังนะจะได้ของเหรอก็เติมเดี๋ยวครับเนี่ยเติมไอ้เหี้ยชิวๆ กูชิวเว้ย
นี่รอครับ
พี่สาธุครับมีข้าวไหมครับพี่ชายเฮ้ยป้า
เหลือเหลือจานเดียวครับยังไม่ได้ครับ
ขอขอขอ ขอขอได้ไหมครับพี่ได้ครับได้ป้าได้
มามากระเป๋าอะไร
กระเป๋า
พี่สาธุบอกสี่ติดแล้วเหรอ
ไม่เดี๋ยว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 หนูไปช่วยป้าครับก่อนดีกว่าเดี๋ยวหนูค่อยเอา
ไอ้นี่มึงที่สาธุบอกมาเอาปากไม้ใกล้อ่ะ
ปากมึงนะ
ไม่แล้วแล้วหนูป้าใช้สีหัวเลขอะไรหนูขอใช้ด้วยดิ
ใช้อะไรนะ
สีหัว
สี่เอ็ดสี่เอ็ด
เยดีแมงนี่
สี่เอ็ดสองสี่เลย
โอ้พี่สาธุผมว่าต้องพิจารณาเป็นพิเศษ
ไอ้ขวดไม่อยู่ดีนะไอ้ขวดไม่อยู่
ตัวเนี้ย ผมบอกเลยนะพี่สาธุต้องพิจารณา
ถ้าถ้าไอ้ขวดอยู่
เป็นพิเศษตัวเนี้ย
ตัวที่แบบตามตามหลักครบเลยนะ
ป้าใช้สีอะไรสรุปเดี๋ยวหนูใส่ด้วย
ไม่มึงไม่ได้ทำอะไรมึงวับออกเลยใครไม่ได้ทำอะไร
เออไปดิไปดิ
ไม่ออกเลยขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณครับ
แตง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 เกลแตงเกลแตงเกลแค่นั้นแหละยังเก่าอ่ะโอ้คนดูครับอย่าอย่าลำกันครับผมขอร้องอย่าลำกัน
พี่เวทเวอร์กลับ
เฮ้ยพี่จ่ายพี่จ่ายเอาเลยพี่เปิดลำเลยพี่เปิดลำเลยเปิดลำเลย
มาดิมาดิมาดิเยอะมาเยอะมาเยอะ
มามามา
เยอะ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 
นักแชทหลุยนักแชทหน่อยนักแชทหน่อยมีแต่คนอยู่ในรถทั้งนั้นไม่อยู่ในวงนี่มึงมียากันปะมียาวิ่งยากันปะ
กูไม่มีนะ
มาเยอะ
ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นี่แหละไอ้สัตว์นี่แน่ไอ้สัตว์นี่แน่ที่มันมาเฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นเอ้ยกลับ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 ไปด้วยคันฟ้าด้านหลัง
คืออะไร
ไอ้หลุยหลุยเล่นไหมจะลงจะลง
เยอะ
ไอ้เหี้ยนี่แหละ
มาดิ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 
ไหน
หลังเนี่ยหลัง
โอ้ยเยอะว่ะ
เขื่อนหลังเขื่อนหลังเขื่อน
เยอะมากเลยนะเยอะแบบเล่นเล่นแบบเล่นไม่คุ้มอ่ะ
เยอะจัด
เพราะเราไม่มีของอ่ะเราไม่ได้นี่มา
เล่นปะล่ะกูอยากเล่นนะ
ว่าหลังลีนะ
หลังรีด้วยไอ้หลุย
มันปล้นได้ปะมันปล้นได้ปะ
เรามีสี่คนในโป้ก็เหมือน
เราโดนปล้นได้ปะ
ได้เราปล้นได้
มันอย่างนั้นลงลีลงใส่เลยมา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 ลง
หลุยหลุยเรียกอะไรเก็บเก็บครีมให้พี่หน่อยในรถ
เออเออเก็บครีมก่อนเก็บครีมก่อนเรียกอะไร
หนึ่ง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 แปดสี่มาดิมาดิมาดิหลังเขื่อนหลังเขื่อนมาดิมาดิจะใส่แล้วจะใส่แล้ว
เก็บให้พี่หน่อยของพี่ห้าอันนะ
ลงลงไอ้เหี้ยโป้
ชุบดิชุบช่วยโป้ขึ้นมาเลยโดนยิงนะ
ปืนมันไกลจังวะไอ้สัตว์
มามามา
เฮ้ยมึงมึงต้องช่วยนะมึงมึงต้องยิงขัดให้ไอ้หลุยนะไอ้หลุยมันโดนยิงเลยมันโดนซ้ำอ่ะมึงเห็นเปล่า
แป๊บแป๊บแป๊บรอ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 กู
ต้องมีคนขัดให้นะ
โอ้ยโอ้ยเหี้ยยากันไอ้สัตว์
เฮ้ยสับสับสับปืนยิงหน่อย
โหเยอะมากเลยว่ะโหมาเชบอกสามไอ้เหี้ยโอ้โห
อะไรพี่พี่เจ็ด
โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้โห ไปไหลไปดิไหลไปสวยไอ้ดิไหลไปไอ้ดิไหลไปน้องไหลไปน้องไหลไปน้องดิ สวยดิสวยไหลไป ว้าวว้าวว้าวลีชี่โทกูตายไอ้ควยเย็ดแม่ไอ้สัตว์ตายอยู่ดี เออ ไม่คุณดูขอถามหน่อยผมผมคมปะ ตอนแรกอะผมคมปะครับ คมไหมครับ ไม่ไม่เอา ชอบทำอะไรโง่อย่างงี้เอ้ยไอสัตว์คอมกูตั้งอยู่เชียงใหม่มึงมาเล่นไหมไอ้เหี้ยมันทำดีที่สุดละครับที่กูทำเนี่ยคือมันทำได้แค่นี้แหละไอสัตว์มันโดนปืนมันได้แค่เอาปืนมันแก้ไม่ได้เว้ยไอ้เหี้ยมันไม่มียา มันไม่มียามันแก้ไม่ได้ ครับเสเอา เอามันแก้ไม่ได้จริงไหมล่ะถ้าเราเตรียมยาเตรียมอะไรมาผมว่าไหวเว้ย สี่คนนั้นอะ ไหวจริงๆนะ สล็อตเต็มแล้วเหรอเต็มแล้วครับต้องสล็อตเต็ม ใครจะเข้าต้องรอต่อ คนดูว่าไงไอเฟกอยากเข้าไฮเฟกอูซี่อะครับ ไฮเฟกอูซี่อยากกลับมาเล่นคนดูว่าไงครับเอาไหม คนดูเอาไหม
ดีครับเสรี
เฮ้ย โอ้น้องเอ้ย ไหนไหนเองวนกลับมาใหม่ดิเอามาคุยกับพี่หน่อยเร็ว เองเองวนมาดิฮะเองเองวนมาดิ เองวนมาคุยกับพี่หน่อยได้ปะพี่อยากถามอะไรเองมาเยอะมากเลยในหัวพี่อะ โอ้โห โอ้โห เป็นไงบ้างนี่น้อง
เป็นไงพี่
ยังไม่ไปเหรอ
ไม่ไม่โดนพี่เอาผมผมไม่ได้มั่วรี่นะ
อ๋อไม่ได้เมอรี่เนาะ
นะครับ
เสดีโอ้
มันอยู่ที่ดวงอะหลุย
โหเพื่อนทำงี้เราเหรอ
ตายเพื่อน
เอาเพื่อนทำงี้เราเลยเหรอ
น้องตายเลยดิ
แลบกิฟสปริงเยอะป่ะพี่กิฟสปริง
เพื่อน
กิฟ
เราเจ็บ
สปริง สปริงอะไม่ออก กิฟอะน้อย
เพื่อน
มันดวงอะไม่รู้อะ
เพื่อนเรียกอะไรเพื่อน
ส่วนมากออกหรือที่งานกัน
ออกไอ้เนี่ย อะไรวะ มันดวงอะไอ้เหี้ยเพชรอะเยอะเพชรเจ็ดอะ
เพื่อนเรียกอะไรเนี่ยเอาเอดีก่อน
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
ผมเพื่อนยิงเราตกมาเลยนะเพื่อน
เอา
เจ็บนั้นรู้ปะ
ไม่ก็เพื่อนกิ้งลงให้ผมทำไงล่ะ
ฮะเพื่อนกิ้งลงคืออะไร
โทษโทษเพื่อน
โอเคโอเค
มันจะบอกไอ้เฮียบาสอ้วนเว้ย เขาบอกพี่อ้วนเปล่าพี่บาส
ฮะดิเขาอุตส่าห์ไม่ย้ำนะ
กิ้งเลยเหรอวะโอ้โห
โอ้โหได้ไอ้ดิมึงจะหักหักหน้ากูถูกปะ
เพื่อนวิ่งบัตกิ้งเอา
เพื่อนวิ่งบัตกิ้ง
แหมไอ้หลุย ขับรถไปตายอยู่เอาดาบหน้าน่ะไอ้เหี้ย
ผมไม่ผมเห็นผมผมเห็นเมื่อวานตอนโดนดีมดีมเฮดเปิดใช่ปะตอนตรงแลนตอนที่เขาแทงอ่ะแล้วเราวิ่งหนีอ่ะเพื่อนวิ่งกันนะแต่พี่บัสกิ้งเฉยเลยเขากิ้งหนีเขาเลยไวกว่าคนอื่นเลย
นี่นี่ จากหน้าเพื่อเป็นอะไร
ขอโทษพี่ขอโทษขอโทษ
เมื่อวานกูเป็นเด็กท้องโบเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้มีคนมืออ่ะใครไม่รู้หัวเหลืองอ่ะ
โอ้โห
โอ้คนดีคนเดิม
เมื่อไหร่อะเมื่อไหร่มา
อะไรนะ
เมื่อไหร่มาเมื่อไหร่
โอ้ยเฮียรถจะเฉียว
เพื่อน โดนโดนเล้าเต็มบบ
อันนี้ใช่คนเมื่อวานปะครับที่ผมเล่าอ่ะไม่กล้าคุยกับเขาอ่ะคือใครวะทำไมเรารู้จักกันหมดเลยวะเราเล่นได้หรอยังเล่นแล้วเล่นไปแล้วครับก็สี่โมงครึ่งก็เล่นไปแล้วดิ
โอ้โหเยอะจัด
โอ้ยเฮียว่าเอาเป็นงานแก๊งได้เลยนะคือชิวๆเลยแหละ
ก็คือ เอ พี แน่ๆเลยประมาณสามสิบ
สี่พัน
เจอกันปั๊บขับดิ
ตะกี้ใครวะพี่พี่ว่าตะกี้ใครวะ
ครับ
ไปไหนอะ พี่บัสตะกี้ใครวะ ฮะพี่บัส พี่บัสตะกี้ใครไปไหนไอ้หลุย
มาพักผ่อนฉันมีแค่เธอรู้เอาไว้ ไม่ให้ไปไหนคนดีอยากมีเธออยู่ตรงนี้ yeah แล้วขอสตาร์ทเท้าเพื่อมาเจอกันผมอยู่ตรงนี้ baby เธอยัง อยากอยู่กับเธอให้พ้นวันและจะมีแค่เธอแค่เธอกับฉัน